Buggy buggy ซ้ายมือ
โอ้ยอย่าโอ้ยพอพอพอ
คือปวดหัว
อะไรวะเนี่ย ตกหลังมี ครับเรามีพี่ตัวหนึ่ง
มีทับเราเหรอ
มีมีพี่
เล่นแม่งก่อนเลย
มันวิ่งอยู่นะพี่ สวยพี่ โอ้ไม่มีปืนว่ะพี่ เดี๋ยวนะพี่ล่างมาได้ปะ
เพื่อนอยู่ใกล้ๆพี่
ยังยัง เป็ดระวังเป็ดระวัง จิ้มยาอยู่จิ้มยาอยู่ใจเย็น
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
โอ๊ยข้างนอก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 บ้านเออสวย
ล้มแล้ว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 
กำลังไป ได้ปะ กระตุกเลยเอ้ยมีคนพี่มีคนมีคน
เอ้ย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 
โอ้พี่พี่พี่จอดจอดจอดพี่กระตุกเอ้ยเอ้ยกระตุก เฮ้ยมันยิงใครวะ เอ้ยรถ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราแน่นอน
รถ รถขวามาว่ะพี่
ปล่อยมันเอาเอาข้างหน้าก่อน
จอดด้วยพี่
หมดหมดตรงนี้หมดพี่
สวยพี่ ตรงเนินเนินเนินล่างตรงนี้
เนินล่าง
เนินไหนวะเนินไหนวะ
ในบ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้
พี่ซ้ายซ้ายซ้ายระวัง
แป๊บนึงเต้เล่นก่อนนะพี่ปั๊มยาครับ เป็ดถอยมา
ล็อกสองครับ
ทำไมไม่ยิงกูคนเดียวเลยวะ
เจระวัง ดึงอยู่นะดึงอยู่นะครับดึงอยู่นะครับ ดึงหนึ่งนะเต้ สวย
พี่ต้องช่วยแล้วพี่ฮัลโหล
เต้เต้
ดึงอยู่ดึงอยู่ไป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 
มันอยู่เนินนี้มันน็อกแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเนี่ย
เจ๊ถมเจ๊ถมขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยระเบิดมา เนินตัดตัวนึงพี่
เจ๊ถอยมาเจ๊ถอยนะ
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
พี่ ตายหมดพี่ โหพี่มันลุมสี่ตัวพี่ไม่คิดการ์ดยังไงอะ
เต้จะกรีดการ์ดเป็นสาวๆไม่ได้นะเต้
แมงมุมลาย ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
พี่มีดับอ่ะ
อุ้ยเอา โอ้โหร้อยละสองคนเลยเหรอ
พี่เนียนว่าชุดเนี่ย
งั้นงั้นแหละ
ชุดกุ้ง ชุดกุ้งหางไอ้แบบไม่ง่ายเนียนเลยหางไม่กระดก
ไอ้เท่อะ อยากได้อะชุดเนี้ย
เลสโซนเลส กระสุนยาวกระสุนยาวไปเยอะเดี๋ยวไม่ได้ใช้
ไปกินก๋วยเตี๋ยวให้กินใจเย็น
เออเต้ เต้เต้ต้องขับแล้วเต้
ปกติกินไก่ดิบไม่ใช่เหรอ
เพราะว่านี่มีร้อยนัด
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผมกำลังจะเก็บ
ร้อยนัดกี่คนเนี่ยพี่
สโคปสาม
สองคนเหรอ
เอาระเบิดออกลูกนึง อ่ะพี่ไม่ขับอ่ะ
มีร้อยนัดอะโอ้เห็นใจคนปืนกระสุนเยอะดิ
โอ้พี่
แอร์แอร์แอร์สองเก้าห้าสองเก้าห้า
พี่
เราไม่เป็นไรหรอกเต้เชื่อพี่
ไอ้ต้นเขา
buggy buggy ซ้ายมือ
โอ้แสบหูพี่พอพอพอ
คือปวดหัว
อะไรวะเนี่ย
ที่ buggy ที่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  flare ที่แอร์มีมีอีกแล้วก็ที่บ้านนุ่นมี
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้บ้านบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
โอ้แสบหู
ที่บ้านอะเต้
ได้ไงได้ไงกองฟางกองฟางกองฟาง
โอ้แสบ โอ้แสบหู
ไก่โหดเกิน
พี่เหมียวนู่นยิงอยู่คนเดียวยิงยากเลย
กระสุนมันเหลือทุกคน
เสียบหูแทน โอ้แสบหูอ่ะสองกระบอกอ่ะกระบอกเดียวก็พอ
ไม่ได้มีสองกระบอกก็ต้องเล่นให้เต็มพลังเลยโอ มันต้อง อะไรแล้วกระสุนเขียวอะโหลไม่มีกระสุนแล้วเนี่ย
เก็บมาแล้ว
โอ้เอามานี่ไม่ได้ใช้อ่ะอะโหล เออไม่
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
เอ้ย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 
บ้านนี้พี่บ้าน
นอนนอนอยู่ ซ้ายซ้ายซ้าย
ห้องน้ำห้องน้ำ
ซ้ายนอนอยู่
ลงหลุมไปแล้วที่บ้านมีอีกเล่นในหลุมก่อนเล่นในหลุมไปก่อน
ซ้ายน็อกครับ
เขาอยู่แนวบ้านอะเต้ เจ๊วิ่งระวังเจ๊เจ๊เจ๊วิ่งระวัง
น็อกครับล็อกห้องน้
โอ๊ย
น็อกครับ ผมน็อกครับ
น็อก
ำเนาะพี่เหมียวไม่ชุบเพื่อนอ่ะโอ
เอาอยู่ใก้ล้ๆเหรอโอ้โทษทีโทษที
น็อกเหมือนกัน
ทำไมพี่ใจร้ายจังเลยอะ
เต้ไปเล่นเต้ไปเล่นเดี๋ยวจุ๊บไป
เนี่ย
จะมาใจโลเพี้ยนอะไรตอนนี้วะ เจ๊มีกระสุนอีกไหม
อ้าวโดนไฟกูไต
กระสุนหมดวะ
เทียบเลยพี่ กุ้งกุ้งกุ้ง
เนี่ย เออเอาเอาเฮียเอาเอา
โอ้ยเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้าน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 
เอาเอา
น็อกครับพี่ตัวหนึ่ง
มันอยู่ไหน
มันอยู่ในป่าหญ้านะพี่ พุ่มกุลาดำอ่ะ
หุ่งกุลาดาว
หลังห้องน้ำน็อกแล้ว
พี่มันอยู่ในในพุ่มในพุ่มไหนก็ไม่รู้สัก
ห้อง
น็อกสอง
พุ่มหนึ่ง
อยู่ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำไหนเต้
ห้องน้ำมีเหรอห้องน้ำมีเห รอ
ห้องน้ำนี้ใช่โยนระเบิดเข้าไปได้เลย
Marked a Enemies ahead.
โอ้โห บนบนแท้งบนแท้ง
ตรวจแล้ว
อืมโดนลาก
อยู่ไหนนะพี่บนแทงเหรอเฮ้ยในห้องน้ำ
ลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
เหลือตัวเดียวบนแพง
โดดลงมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมยา
หลังห้องเห็นไหมชุดขาวนะเจ๊ข้างๆห้องน้ำอ่ะ เห็นขาปะ
ไม่ใช่ละ เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย
ตายคนเดียวอะไรวะ
Enemies ahead.
มาแล
บ้านห้ก
ว
บ้านหกบ้านหก ปืนไปไหนหมดวะ
หน้าบ้านผมมี
ใจเย็นเต้พี่ไม่ได้ตามนะเต้
เฮ้ยมีว่ะ
โอมเบอร์อะไรวะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผม บ้านนี้มีนะ
Enemies ahead.
หลังคา
โอเค แต่ยังไม่เคลียร์นะ น็อกน็อกน็อกเขียวนี้น็อก เต้
Watch out.
เดี๋ยวพี่แป๊บนึง
ที่ระเบิดยัดมาไอเวน
โอมพี่ครบทางโอมไม่ได้เลยนะ อ๋อพี่เห็นแล้วบนหลังคาบ้านโอม
นะ เออตรงหลังคา
พี่มันโยนระเบิดมาพี่เอ้ยบ้านข้างข้างข้างๆพี่ตรงนี้
พี่พี่ไม่ได้ข้ามไปเล่นพี่ไม่ได้ข้ามไป เล่น
Enemies ahead.
โอ้ยข้างบน
หลังคาเหรอเจ๊
เปล่าเปล่าพี่ ในห้องมันตายละหนูซ้ำ
โอเค
ข้ามกำแพง
ข้างกำแพง หมดแล้ว
มันแยกมันแยกกันเล่นอะพี่
โอ๊ยอื้อหืออีบอทเวน โคตรสุดเลยว่าเรายิงบอทเนี่ย สกานี่มันดีดเป็นงูจริงๆนะทุกคน
ไม่มีอะไรเลยนะพี่ แรดดอทอยู่เลยนะ
แค่นั้นก็เพียงพอเจ๊
คอน
อันแน
เอ้ยขวามือขวามือ
่
คอนเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
กระเทียมกะเพรา
เอ้ยพี่มีมีพี่
Enemies ahead!
นี่นี่มันแอบอยู่มันแอบอยู่
มันแอบอยู่แล้วไงวะ
บนบ้านบนบนดาดฟ้าพี่สองตัว
พี่ไม่ให้ผมยิง โอ้โห
สี่
มันต้องจิ้มเลยจังหวะนี้
ระเบิด
ไล่มันไล่มัน
มันเอียงคอดูอยู่แล้วพี่ ล้มแล้ว
โอ้โห
จิ้มยามีคนจิ้มยา
โดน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 
มีคนจิ้มยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิง
บัตรบัตรบัตร
รถชิด
มีรถมามีรถมา
รถรถ
ดึงอยู่ครับดึงอยู่ดึงอยู่เห็นแล้ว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 
มองมองมอง
มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง
ไม่ต้องขับคืนนะ
เกี่ยงจังหวะก็ตัว
อืม
นี่พี่ยิง flare
Enemies ahead!
ซ้ายมือ
ร้อยห้าพี่ ขอบวงปะน่ะโอ้โหวางฝั่งนู้นเลยมั้งน่ะ
อยาก ใช่เหรอ บ้านนู้นเลยเหรอ
ผมว่าน่าจะใช่อ่ะ บ้าน
แต่
บ้านบ้าน
นู้นพี่ฝั่ง military base นู่น
บ้านนี่เหรอ
เปล่าใช่ไหมอ่ะหรือบ้านสิบสองหลังพี่
เห็นรถไหมเห็นรถไหมเห็นรถไหม
สิบสองหลังพี่สองหลัง
เห็นรถไหมเห็นรถรถตรงรถตรงเข้ามารถตรงเข้ามารถตรงเข้ามา อันแน่วนหนีวนหนี เหยียบแม่งเลย
เอารถมันหายไปไหน
สิบสองหลังพี่สิบสองหลังมียิง flare พี่
อ๋อรถมันหายเฉย
ปล่อยมันเอาเกาะก่อนไม่มีเกาะ
มีรอยนัดปะ
โอ เอดับเบิลยู
ไม่
เต้
พี่ เฮ้ยยะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไกลนะ
ได้
ตูไม่เห็นอยู่
รถมา
พี่รถมา
มาพี่
โอ๊ย พี่ทางบ้านทางบ้าน
Marked a location.
เปิด smoke เปิด smoke เปิด smoke เยอะๆ
ขอสมองหน่อยขอสมองหน่อย
เปิดแล้ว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  smoke อยู่ smoke อยู่
พี่พี่ บ้านมี
บ้านเขา
ขึ้นรถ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 ดึงเสร็จแล้วขึ้นรถมา
มันยิงรถ
พี่เดี๋ยวหนูร่วงโอ้พี่หนูโดนคออีก
รออยู่รออยู่ smoke รอเยอะชิวๆไม่เป็นไรจะเอาไหนก่อนจะเอาไหนก่อน
ขึ้นรถเลยใช่ปะ
ขึ้นรถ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 มา
เอาบ้านก็ได้พี่เดี๋ยวขี่วนออกไปตรงรถเขาให้เจม
ไปเข่าก็ได้พี่ พันยาพันแล้วก็มั้ง
เจมปั๊มยาก่อน
พี่มันไม่โผล่อะ ผมว่าเราไปจอดบ้านระเบียงได้นะพี่
เอ้ยพี่รถตรงนู้นสอง คันพี่รถตรง
Watch out!
โอ
นู้นสองคัน
้ยอยากไล่คันอยากไล่สองคันนู้นอ่ะอยากไล่สองคันนู้นอ่ะฮัลโหลมีกระสุนใหญ่กันไหม
เขา
ไอพี่แม่งโดนยิงรถระเบิดเหรอพี่
มี
ไปได้พี่รถ ระเบิดแล้วคันนึง
Enemies ahead!
เต้อย่าไปกลัวเต้
ดูที่อยู่
เต้ถ้าเต้มั่นใจในฝีมือการขับรถของพี่อ่ะ
นี่ซ้ายซ้ายซ้าย
บอกเลยว่าไอเนี่ยต้องแตก
หัวโอมบังว่ะ หอยบัง
พวกมึงใช่ไหม
รถรถรถ
ไม่ได้สักตัว
ที่ยิงกูเมื่อกี้ฮัลโหล
โอ้ไม่ได้สักตัวพี่ขอกระสุนก่อนได้ไหม
พี่ปั๊มยาหน่อย
เปิดสโมกนะเปิดสโมกนะจะเอาของเปิดสโมกนะ นั่นไง
เฮ้ยหลังพี่
ที่บ้าน
โกดังโกดังโกดังเจ๊ปั๊มยาเสร็จยัง
ต่อไหม เอาต่อไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ต้องต้องเอาต่อต้องเอาต่อเต้ค้ำได้ไหม
น็อกแล้วพี่
เต้น็อกแล้ว
โอเค
ตรงกำแพง พี่
Enemies ahead!
เล่นหลังโกดังนี้นะเนินนี้นะ
ตรงกำแพง พี่น่ะเอ่อต้นไม้
ตายหมดพี่
ตายเลย
โอเค
เออเอาเนี่ยแหละเอากระสุนแม่งนี่แหละ
กลับไปรับเต้แล้ว แล้วไปบ้าน
อ๋อไอพวก flare เปล่า
เออพวกแฟร์อยู่ทางเนี้ย
ใช่ไหม ต้องเหลือไอพวก flare สิ
ทางมุม หน้า
Watch out!
พี่มีรถจอดอยู่
โดนเพื่อนปาระเบิดใส่
มีรถจอดว่ะ
มี buggy จอด
Enemies ahead! Marked a location.
ใช่เลยบ้านหนูแน่เลย
นี่ไง
บ้านอะไรอยู่บ้านอยู่บนดาดฟ้าน่ะเต้ นี่นี่มุมนี้ยิงได้
เดี๋ยวพี่เป็น
หัว buggy โอ้ buggy หัว buggy นั่งตรงพี่เนี่ยยิงได้ฮัลโหล
ตรงไหน
เนี่ยส่องไปดิถ่ายรถบรรทุกถ่ายรถบรรทุก
Watch out!
มันเห็นเราแล้ว เอ้ยเต้เต้ต้องเปิดดาวสักสองตัวเต้โอ้ย นั่นน่ะขออีกตัวดิ อมรถมาอมอมนะ
ไอโอมไปไหนไม่รู้พี่
โอ้โหเยี่ยมเลย เต้สวยงามเอ้าซ้ำเฉย
ตายแล้วพี่ซ้ำแล้ว
มาได้ตรงลุยมาแล้วจังหวะเนี้ย
พี่อ้อมขวาหน่อยนะ อ้อมอ้อมเนินอ่ะ เออ
แหมคิดว่าพี่จะผ่าตรงเข้าไปเหรอ อืม
ประจำอ่ะพี่อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวรู้จักกันจริง
แบบเมื่อกี้ไงแบบเมื่อกี้ไงไม่ลองไม่ลองกรีดเลย
โอ้ลองกี้เป็นเด็กๆไปได้เต้อะ
พี่
โอมโอมอีกตัวหนึ่งชั้นสอง โอม
เดี๋ยวตัวสุดท้าย
ว้ายหมดแล้วตัวสุดท้ายอยู่ไหน บนบ้านใช่ไหมไม่ใช่ กินไก่อะทุกคน อ๋อจังหวะนี้มันต้องกินไก่แล้ว
อ่ามาแรงแซงโค้งพี่
ไม่สมควรได้ เอ็มวี พี อะไอคนเนี้ยจริงๆ
<laughs> อะไรคือเราเติมเกมพี่
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนิว
อะไรวะแค่มี เอ ดับเบิลยู ก็ได้ เอ็ม วี พี เหรอวะ โหล
ไอพี่ดูดูเจมันลิพี่สิบคิวอ่ะ